รายงาน รายงาน ตอนนี้เราเสร็จจากขอบสระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาระดมพลกันที่เขื่อนป่ากั้ง เขื่อนห้วยป่ากั้ง บ่ฮู้ว่ามีหยังหื้อทำก่อตี้เขื่อนนี้ อ้าว ไป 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 เขื่อนห้วยป่ากั้งเน่อ มันก็ฮ้อนเหมือนกั๋นนะเนาะ บ่ฮู้ละ โอเค โอเค ค่อยๆ นะคะ ขับรถให้ระมัดระวัง คนเยอะมากค่ะ พ่อหลวง คนหลายหลาย รวมพลังสามัคคี นี่คือหมู่บ้านสั้นของเฮานะคะ เปิ้นขอหยังได้หมดเนาะ นี่ นี่ ป้อเลี้ยง นี่ นี่ มาหมด มาหมด อันนี้ก็ประธาน ประธานปุ๋ย <laughs> มาหมดเจ้า ทั้งหมู่บ้านเจ้า มาทั้งหมู่บ้าน นี่ อันนี้ก็แม่เลี้ยง นี่แม่คำนี่ นั่นเนาะ โอ้ อันนี้แม่คำใบคนงามนี่นะ อันนี้นาพลเจ้า มาหมดเลยเจ้า ป้อหลวง อันนี้ป้ารายงานหื้อเน่อ จุดตรงนี้นะ มาหมดเลย นี่ นู่น มากั๋นกู้คู่กู้คน เสร็จละภายใน 1 ชั่วโมงกว่าๆ นี่น้องแนน นี่นะ ผู้หมวดวัด นี่ป้อเลี้ยงทุเรียนนี่ เขาว่าเอาทุเรียนน่ะ ทุเรียนน่ะ <laughs> มากั๋นกู้คู่กู้คนเจ้า อันนี้ก็มากู้เจ้านี่นะ วันนี้ก็มาลุงโจนเนี่ยได้มานี่ ลุงโจนเดินมากะ อ๋อ เจ้า มากั๋นกู้คู่กู้คนเจ้า ฮ้อน ฮ้อนอยู่ แดดบ่มีแต่ฮ้อนมาก หน้าเกต หน้าโจ เอ๊ะ โย เนี่ย อันนี้ป้อหลวงตู่ก้าหา อันนี้ป้อหลวงตู่เนาะ โอ้ บ่ใจ้ ลุงนายจิต ลุงทา ลุงทา อันนี้ท่านประธานเจ้า ท่านประธาน อันนี้ผู้หมวดค่ะ ยินดีด้วย อันนี้ป้อเลี้ยงดุง ป้อเลี้ยงลำไย โอเค อันนี้บ้านใต้หมวด 1 เจ้า อันนี้ผ่อเอาต้นเนอร์ไผนะ โอเค โอเค มากั๋นทุกคนทุกหลังคาเรือน เจ้า มากั๋นทุกหลัง